เศรษฐีเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้ว
ไม่รู้
ใช่
เราก็พวกก็อยู่
ใครอยากเรียกก็เรียกไปงั้นแหละ
อาสาธุ
เศรษฐีบุญ
สาธุ
ให้ยังไม่เอาอีก
เอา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 สาธุสาธุ
ไม่ทันแล้วแม่บุญยืน
เอาก็ อืมอย่างอนนะอย่างอน
ไม่ได้งานให้แล้วไม่เอาก็จุ๊บกลับมาเลย
อย่างอนนะ เอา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 รับ
แล้วบุญสุพรรณใครเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
นะ
ใครบุญสุพรรณ
ก็เศรษฐีไง
เอาเหรอ
แล้วถามถามพี่ไข่ว่าที่ทำให้กับลูกนะเขาพอใจไหมเขาได้รับไหม
แล้วครบเมื่อไหร่ครับ
ไม่มีอะ
ยัง
เด็กกี่คน
มันไม่มีเขียนไว้คิวสุดท้ายเนี่ย
เอ่อวันที่สิบสี่กุมภาจะครบอ่ะ
สิบสี่กุมภาเด็กกี่คน
ค่ะแล้วนี่เนี่ย ลูกก็สี่กุมารสี่จ้ะ
ลูกสี่กุมารสี่
แม่บุญยืนยังนั่งได้ไม่สงบเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ต้องทำให้สงบกว่านี้นะครับ น้องก็พอได้บุญแต่ว่าอยากให้คุณแม่นั่งให้สงบไม่ต้องไปฟุ้งซ่านคิดอะไรเยอะนะ ครับ บุญที่ทำดีแล้ว แต่เราต้องทำใจให้ว่างหน่อยนะครับ ปล่อยวางนะ นะครับ
อืมแล้วที่ทำให้เขาเนี่ยเขาพอใจไหมของที่ทำทำให้เขาป่ะ
พอใจอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้คุณแม่สงบกว่านี้
พอใจ
มันฟุ้งซ่านใช่
แล้วเขาจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
ยังเอาแต่บุญ
เอาแต่
เอาแต่
บุญ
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 ภาวนานะครับ
อืม
คุณแม่ก็ทำบุญอยู่ด้วยอยู่แล้วนี่ทริปนู่นเขาก็ได้บุญเขาก็ไปเฮฮาปาร์ตี้เยอะเลย
เนี่ย
ครับ นะครับ
ไม่ไม่ไม่
หาบุญภาวนาด้วยนะ.
มันมีหลายอย่าง